你好，大家好ค่ะ开学了เปิดเรียนแล้วนะคะ เปิดเทอมแล้วเนาะ ภาคเรียนที่สองนี้วิชาภาษาจีนของเราซูมินนะคะ 汉语ภาษาจีนนะคะ 第一课นะคะ 第一课บทที่หนึ่งค่ะ เกี่ยวกับเรื่องคำพูดที่ใช้บ่อยๆ ในชั้นเรียนที่เจอบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องสื่อสารเป็นวลีหรือประโยคได้มากขึ้นแล้วนะคะ คราวนี้เทอมที่หนึ่งนั้นเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เราเรียนเกี่ยวกับประโยคต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ครู Mint ก็คัดประโยคที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้มานะคะ อีกประมาณ ยี่สิบสาม ข้อนะคะ ซึ่งบทที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนกันนะคะ แค่ประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ แล้วสัปดาห์ที่สี่เนี่ย ครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง และก็ขึ้นบทที่สองเลย โอเคไหมคะ โอเค คราวนี้นะคะ หัวข้อของเขาเนี่ย บทที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มีอยู่ว่า 课堂课堂常用语课堂常用语นะคะ คือบทเรียนนะที่เรียนรู้ที่ใช้บ่อยๆ 常用แปลว่าใช้เป็นชีวิตประจำวันไปเลยนะคะ ใช้บ่อย บ่อยๆ 语แปลว่าภาษานะคะ โอเคไหม课堂常用语นะคะ นี่คือคำพูดที่ใช้บ่อยค่ะ อ่ะ ไปดูในตาราง ครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม ประโยค จะอ่านว่าอะไรบ้างเอ่ย 课堂常用语คำพูดที่ใช้บ่อยในชั้นเรียน นักเรียนประถมศึกษาปีที่หก เราต้องสามารถสื่อสารได้แล้วลูก เป็นประโยคนะคะ ซึ่งหนูจะต้องฝึกออกเสียงทั้งหมด ยี่สิบสาม ประโยคนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วนักเรียนนั้นนะคะ ชิ้นงานที่ครูจะได้รับมอบหมาย จะมอบหมายให้ สิบ คะแนน ชิ้นแรกเลย เปิดเทอมมานะคะ ก็จะเป็นการที่นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งครู Mint อีกนะคะ ส่งครู Mint <coughs> เกี่ยวกับการออกเสียงประโยค ข้อที่ครูนะคะ จะบอกนะคะ ท้ายคาบ อ่า ท้ายคาบ ดังนั้นตอนนี้นักเรียนนะคะ ฝึกออกเสียงไปก่อนเลยนะคะ ตามครูค่ะ ข้อที่หนึ่ง ฉีลี่ ยืนขึ้น ฉีลี่ ยืนขึ้น ข้อที่สองค่ะ老师好老师好老师好สวัสดีคุณครูค่ะ สวัสดีคุณครูครับ นะคะ 第一课นะคะ บทที่หนึ่งไม่ยากเลยเห็นไหมคะ 第一题ข้อที่หนึ่ง 第二题ข้อที่สองผ่านไปแล้ว ฉีลี่ยืนขึ้นเวลาที่ทำความเคารพ หัวหน้าห้องจะต้องพูดว่าฉีลี่นะคะ ต่อไป老师好สวัสดีค่ะคุณครู ทุกคนในห้องก็เข้ามา พอเห็นครูเข้ามาปุ๊บ หัวหน้าห้องบอกฉีลี่ นักเรียนทุกคนก็พูดอะไรคะ老师好อันนี้เป็น normal อยู่แล้วนะคะ นักเรียนต้องทราบ ต่อไป 第三题ค่ะ ข้อที่สามค่ะ同学们好同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ โอเค นี่คือสิ่งที่ครู Mint พูดกับนักเรียนประจำว่า同学们好ก็คือสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ แต่นักเรียนก็คือ老师好ก็สวัสดีค่ะคุณครู ครูก็ตอบกลับไปว่า同学们好แปลว่าพวกนักเรียนจ๋าสวัสดีจ้ะนะคะ คือสวัสดีค่ะนักเรียนนั่นเองนะคะ同学แปลว่า นักเรียนนะคะ们ก็คืออะไรคะ พวกนะคะ พวกมีมากกว่าสองคนอ่ามีมากกว่าสองคนขึ้นไปก็เป็นพวกละอ่าเป็นพวกละโอเคปะ同学们好อ่ะต่อไปค่ะ第四题ค่ะ请坐下请坐下นั่งลงได้ค่ะเชิญนั่งนะคะ请请请เชิญเชิญเชิญนะคะ请坐เชิญนั่งจั่วคำว่าจั่วต้องเอาลิ้นดุนฟันข้างล่างจั่วแปลว่านั่งนะคะจั่วจั่วนะคะจั่วจั่วนั่งนั่งนะคะชิงจั่วเสี่ยเสี่ยแปลว่าด้านล่างนะคะดาวค่ะนะคะนั่งนั่งก็นั่งลงนะคะเชิญนั่งค่ะนะไม่ใช่ได้เอ่อไม่แค่ใช้ในชั้นเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียน เวลาที่เราไปทำงานบริษัทกงซือกงซือแปลว่าบริษัทเนาะนะคะเราสามารถใช้ได้เหมือนกันนะหรือว่านะคะเราไปใช้ในที่ที่มีคนจีนอยู่นะคะก็เป็นมารยาทนะถ้าเราคุยกับใครหรือเขาเป็นคนจีนคุยกับเราเราก็สามารถฟังออกได้ละโอเคไหม请坐ค่ะเชิญนั่งค่ะนะคะ请喝茶ดื่มชาอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ประโยคนี้ไม่มีไม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณครูนะคะ เซี่ยเสียเหล่าชื่อคนอื่นชอบออกเสียงผิด เซี่ยเซี่ยเหล่าซือเซี่ยเซี่ยเหล่าซือพินอินมันเขียนว่าเซี่ยเซี่ยใช่ไหมคะ แต่สำเนียงที่ออกเสียงถูกต้องเซี่ยเสียเหล่าชื่อเซี่ยเสียเหล่าชื่อเซี่ยเสียเหล่าชื่อขอบคุณครับคุณครูขอบคุณค่ะคุณครูโอเคไหมอันนี้คือเรารู้อยู่แล้วเนาะ normal มาก ข้อที่หกค่ะ 听我说ฟังฉันพูดนะคะ เออ 听我说อ่ะถ้าเราซื้อพูดว่า你们听我说ก็คือพวกเธอฟังฉันพูดนะคะ อ่า โอเคไหม 听แปลว่าฟัง 听我我แปลว่าฉัน 说เห็นไหมมี s พินอิน เราต้องเอาลิ้นดุนฟันข้างบน ซัว ซอโซค่ะซัวอูโออัวเราต้องเขียนพินอินให้ถูกด้วย ระหว่างนี้ครูบอกเลยว่า สัปดาห์นี้นะคะ การบ้านของครูไม่ยาก คือให้ไปอัดคลิปวิดีโอ ออกสำเนียงนะคะ ให้ครูฟังนะคะ ให้ครูฟังนะคะ หน้าที่หนึ่งก็พอนะคะหนึ่งถึงสิบเอ็ดค่ะนะคะ คลิปวิดีโอเธอต้องออกตารางที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งนะคะ ฉีลี่ ยืนขึ้น老师好สวัสดีคุณครู同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ请坐下เชิญนั่งลงค่ะ谢谢老师ขอบคุณคุณครูค่ะ แล้วต้องมีหางเสียงด้วยเวลาเราคุยกับคนอื่นนะคะ แต่ในที่นี้ในตารางเขาไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่ครับให้เรานะคะนะครับให้เรา เราสามารถมีสัมมาคารวะได้ไหมคะลูก เราจะปลูกฝังเด็กๆนะคะ ด้วยการนะใช้นะคะ ใช้อะไรคะ ค่ะ ครับ ค่ะ ครับ จะดูเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะ真的可爱เนอะนี่คือการที่เราใช้คำศัพท์ภาษาจีน และเราต้องรู้ทั้งตัวอักษรจีน พินอิน และก็คำแปลนะคะ ตารางซ้ายมือเห็นไหมมันเขียนว่าจุ้ยนะคะ แปลว่าตัวอย่างนะคำพูดคำพูดจุ้ยแปลว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาเป็นประโยคนะคะ พินอินตรงกลางค่ะ คือคำอ่านนะคะคำอ่านของอักษรจีนนั่นเองนะคะ ว่าอ่านอย่างไรนะคะ ไต้เหวินแปลว่าอะไรคะ ความหมายภาษาไทย คือไต้เหวินแปลว่าภาษาไทยค่ะนะคะ ไต้เหวินภาษาไทยนั่นเอง โอเคไหมต่อไปค่ะ ต่อเลยอ่ะทบทวนเมื่อกี้ค่ะ ทิ้งหวอซัว ฟังฉันพูดสิคะ ต่อไปค่ะนะคะ ข้อที่เจ็ด ตี้ชีถี เกินหวอซัว พูดตามฉันนะคะอ่าเกินหวอซัว พูดตามฉันนะคะ พูดเหมือนกันฉันนะคะ ทิ้งหวอซัว เกินหวอซัว ทิ้งหวอซัว แปลว่าฟังฉันพูด เกินหวอซัว เกินแปลว่ากับ และกับ อ่ะ กับใคร กับฉัน ก็คือพูดกับฉันสิคะ ก็คือพูดตามฉันนะคะนะคะ พูดตามฉันมานะคะ เกินหวอซัว นะคะ เกินหวอตูค่ะ ข้อที่แปด อ่า เห็นไหมนะคะ ข้อที่แปดนะคะ เกินหวอตูอ่านตามฉันนะคะ เกินหวอตูอ่านตามฉันนะคะ เกินหวอเสีย เกินหวอเสีย เห็นไหมพินอินจะเป็นเสียงสามชนกับเสียงสาม ครูบอกแล้วถ้าพยางค์ไหนเป็นพยางค์แรกที่สเตรสเสียงสามก็จะผันเป็นเสียงที่สองคือวอเสียทันที ไม่ใช่วอเสียนะคะ เกินวอเสีย แปลว่าเขียนตามฉันนะคะ น่านี่คือคำสั่งใช่ไหม คือเวลาที่เราเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยยาวๆ แต่เวลาเรียนภาษาจีนสั้นๆ แต่โอโซเห็นไหมเขาความหมายเหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ เกินหวอซัว เกินหวอตู พูดตามฉันนะคะ อ่านตามฉันนะคะ เกินหวอเสียนะคะ เขียนตามฉันนะคะ นี่มันคือโลกแห่งยุคอดีตไปแล้วค่ะ เวลาเรามาอ่านตามฉันนะคะ เขียนตามฉันนะคะ อ่า พูดตามฉันนะคะ พูดแค่ครั้งแรก เรียนตามแค่ครั้งแรก เขียนตามแค่ครั้งแรก ครั้งต่อไป ยูจะต้องเขียนเองเป็นได้ ดังนั้นเราจะต้องค้นพบความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เราเรียนกับครู คาบแรกครูอธิบายอย่างเต็มที่ คาบสองโอเค อธิบายเพิ่มเติม คาบสามเราเก็ตหมดเลยทุกอย่าง แล้วเราสามารถเขียนได้ สามารถพูดได้ สื่อสารได้ และใช้ได้จริงค่ะลูก มันจะต้องเป็นอย่างนี้ภายในคาบที่สาม ครูบอกเลยภาคแค่คาบแรกเนี่ย ภาคเรียนที่สองมาเนี่ย นักเรียนก็มีกลิ่นตั้งแต่ภาคที่หนึ่งแล้วนะคะ เรียนกับครู Mint เนี่ย ครูขอเลยนะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังดีๆนะคะ แล้วก็รับคะแนนไปเลย แค่นี้เองนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่แปดครูทบทวนให้ค่ะ ตี้ปาถีเกินหวอตู อ่านตามชั้นนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ เกินหวอเสีย เสียแปลว่าอะไรคะ อ่านนะคะ ซัวพูดตู อ่าน เสีย เขียน เขียน เสีย แปลว่าเขียนนะคะ เสีย เกินหวอเสีย เกินหวอเสีย เขียนตามฉันนะคะ นักเรียนสามารถกอฟังแล้วกอฟังอีกได้ไหมเสียงที่ครูมิ้นอ่านได้ค่ะ ต่อไปค่ะ อุ๊ยเมื่อกี้จิ๋วถีไปแล้วนะคะ เกินหวอเสียนะคะ ต่อไป十题ข้อที่สิบค่ะ 安静安静เงียบค่ะ เงียบนะคะ เงียบเดี๋ยวนี้นะ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นครูถ้าครูโมโห เงียบสิคะ นักเรียน เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ นักเรียนจะคุยกันทำไม อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเป็นบางคนเป็นไงคะ ทุกคนเงียบเดี๋ยวนี้ อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ 安静แปลว่าเงียบสงบนะคะ หรือว่าความสงบก็ได้นะ นะ 安静แปลว่าความสงบก็ได้ ไม่ใช่แค่เงียบอย่างเดียวนะคะ 安静เนาะ 安静ทำไมวันนี้เงียบจังเลยอะ 安静นะคะ 安静安静เงียบสงบหรือว่าความสงบก็ได้นะลูกนะ ต่อไป十一题ค่ะ 懂吗เข้าใจไหมคะนะคะ คนจีนเนี่ยเขาชอบพูดสั้นๆนะคะ 懂吗ก็คือ听懂吗ฟังเข้าใจไหมคะ you understand me นะคะ for listening นะคะ ฟังฉันสิ listen to me ค่ะ ก็คือฟังฉันนะคะ ฟังฉัน听我说ฟังฉันพูดสิ懂吗เข้าใจไหม อย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจไหมคะ懂不懂เข้าใจหรือไม่เข้าใจ 懂แปลว่าเข้าใจนะคะ 懂แปลว่า understand understand นะคะ懂吗เข้าใจไหม懂不懂เข้าใจไหม เข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะ นี่เลยค่ะ ครู Mint นะคะ ฝากไว้เลย สิบ คะแนนส่งภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ คลิปวิดีโอแรกเลยประเดิมมาเปิดเทอมนะคะ ส่งภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเท่านั้น คือคลิปวิดีโอในการพูด present คำศัพท์ตามตารางนี้เลยค่ะ ให้เห็นใบหน้าของหนูนะคะอ่ะอ่านให้ครูฟังนะคะนะ present คำศัพท์ให้ครูฟัง ออกเสียงให้ชัดเจน 起立ยืนขึ้น 老师好สวัสดีคุณครูค่ะนะคะ同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ 请坐谢เชิญนั่งลงนะคะ 谢谢老师ขอบคุณคุณครูค่ะ听我说ฟังฉันพูดค่ะ 跟我说พูดตามฉันนะคะ 跟我读อ่านตามฉันนะคะ 跟我写เขียนตามฉันนะคะ 安静เงียบจัง ความสงบก็ได้นะคะ 懂吗เข้าใจไหมคะนะ懂不懂เข้าใจหรือไม่เข้าใจคะ ก็คือเข้าใจไหมนั่นเองนะคะ ขอแค่ สิบเอ็ด ข้อค่ะลูกบทที่ หนึ่ง นะคะ นี่สัปดาห์แรก สิบเอ็ด ข้อ เธอคิดว่าปราบเซียนแล้วนะคะ นี่มันง่ายมาก และเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เราจะเรียนต่อค่ะ <laughs> ข้อที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม อีก สิบ คะแนนค่ะ อีก สิบ คะแนน แต่คลิปที่สองเนี่ย อีก สิบ คะแนน บวกกับคลิปที่หนึ่งเป็น 二十分 ยี่สิบ คะแนนกันเลยทีเดียว เนี่ย บทที่หนึ่ง ครูขอแค่นี้สื่อสารให้ได้ อ่านให้ออก พินอิน อ่านให้เป็น ฟังบ่อยๆ ซึมซับเข้าไปนะคะ แล้วสัปดาห์ที่สาม เราจะมาเรียนอันนี้กันค่ะ ความซื่อสัตย์และการรักษาคำพูด โอเคไหมคะ ซึ่งไฟล์ พี ดี เอฟ นี้ ไฟล์ที่ครูจัดมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ในบทที่หนึ่งนะคะ ครูก็จะฝากแล้วก็แชร์ไว้ให้ในกลุ่มอยู่แล้วในแต่ละห้อง ซึ่งป หก ก็จะได้รับ ทุกห้องนะคะ ซึ่งครู Mint มอบหมายให้แล้วว่างานชิ้นแรกคือการอัดคลิปวิดีโอให้เห็นใบหน้าอันสวยงามของหนูนะคะ ในการอ่านออกเสียงให้ฟังหน่อยนะคะ อาจจะมองกล้องด้วยหรือว่าอะไรคะ อ่านโทรศัพท์มือถือได้ไหม หรือว่าจดสคริปต์ได้ไหม ครูอนุญาตให้ก้มดูได้ สาม ครั้ง แต่ถ้าเกิน สาม ครั้งก็หักคะแนนค่ะ เพราะว่านักเรียนจะต้องเอาออกมาจาก inner นักเรียนเป็น fighter นักเรียนเป็นนักสู้ นักเรียนเป็นคนที่เก่งมากนะคะ นี้เหินปั้งเนยเยี่ยมมากนะคะ และครูก็เชื่อว่า you can do it เธอสามารถทำได้ค่ะ ก็คือ可以做你可以做 you can do it เจียโหยวสู้ๆนะคะอ่ะ มาออกเสียงตามครูกันค่ะนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ยากนะคะ ครูฝากเอาไว้ สิบเอ็ด ข้อค่ะ ฉีลี่ ยืนขึ้นค่ะ เหล่าซือฮาว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณครูใช่ไหมอ่ะ เหล่าซือแปลว่าคุณครู เหล่าซือ เหล่าซือหาว สวัสดีค่ะคุณครู อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม ถงเสวยเมินหาว สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่ะ ครูบอกเลย เคล็ดลับการที่เราจะก้มเงยก้มเงยได้ภายในสามครั้งเนี่ย เราจะต้องคล่องไหมคะ คล่อง มองตัวเองหน้ากระจกแล้วฝึกพูดภาษาจีน สื่อสารออกมาให้รู้เรื่อง ครูเนี่ยชอบประเมินการสื่อสารเสียงของนักเรียน สำเนียงของนักเรียนมากกว่าที่นักเรียนจะไปจด จดลงสมุดไปเฉยๆ แล้วอ่านออกเสียงไม่เป็น นี่คือการที่เราสื่อสารเป็นปุ๊บ เราเขียนเนี่ยมันจะคล่องปรือเลยค่ะ สัปดาห์นี้เราจะสื่อสารให้เป็นก่อนนะคะ สื่อสารให้เป็นก่อน แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อค่ะ ข้อที่ สิบสอง กันเป็นต้นไปนะคะ ให้จบหน้าที่สอง แล้วสัปดาห์ที่สามเราจะมาเขียนกันนะคะ เขียนสัปดาห์ที่สี่ก็จะเขียนให้จบนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะมาขึ้นเรื่องนี้ความซื่อสัตย์นะคะ และการรักษาคำพูด ครูเชื่อว่าทุกคนนั้นมีความซื่อสัตย์และรักษาคำพูดนะคะ ครูหวังว่าจะส่งงานนะคะ ครูชิ้นที่หนึ่งได้สำเร็จนะคะ สิบ คะแนนทำให้ครู Mint ชื่นใจหน่อยนะคะ ก็คือส่งภายในไหนคะ สิบห้า พฤศจิกายน ส่งที่ไหนคะครู Mint อ่า ครูมีวินัยในการที่ให้นักเรียนส่งนะคะ ช่วยส่งทั้งในไลน์กลุ่มนะคะ และส่งในไลน์เดี่ยวด้วยนะคะ บอกชื่อ ชื่อเล่น ชั้น เลขที่ให้ครูด้วย เรียบร้อย นี่เสียหมิงจื่อ จีห้าว จีปัน โอเคไหมนะคะ อ่ะ ออกเสียงตามครูอีกครั้งนะคะ 起立起立老师好老师好同学们好同学们好请坐下请坐下谢谢老师谢谢老师听我说听我说跟我说跟我说跟我读跟我读跟我写跟我写安静安静懂吗懂吗懂不懂懂不懂懂吗懂不懂นะคะ อย่าลืมอ่านเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องแปลทุกครั้งด้วย อย่างเช่น 第一题ข้อที่หนึ่ง第二题第三题第四题ไล่ไปเลยจนถึงข้อสิบเอ็ด十一题นะคะ เราต้องพูดภาษาจีนก่อน แล้วเราค่อยตามด้วยคำแปล และต้องอย่าลืมมีค่ะ มีครับ มีนะคะ มีนะครับให้น่ารักน่ารักด้วยนะคะ อย่าเอาแค่ห้วนๆว่า ยืนขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีนักเรียน ฉันนั่งลง ขอบคุณครู ฟังฉันพูดสิ อะไรอย่างเงี้ย พูดตามฉัน อ่านตามฉัน อันนี้เขาเรียกว่าไม่มาจาก inner นะคะ ก็ไม่ได้เต็มสิบเหมือนกันนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนคนไหนอยากได้เก้าอยากได้สิบอ่ะออกออกออกมาจากใจค่ะนะคะ you can do it 可以做ค่ะนะคะ โอเคไหมนะคะ跟我写安静懂吗懂不懂อ่ะอย่างเงี้ยนะคะ เวลาแปลเนี่ยเราก็ต้องแปลให้ชัดเจนนะ起立ยืนขึ้นค่ะ老师好สวัสดีค่ะคุณครู同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่า请坐下เชิญนั่งลง谢谢老师ขอบคุณค่ะคุณครู เห็นไหมนึกเป็นช็อตเลยว่าครูบอกว่านั่งลงได้อ่าแล้วนักเรียนก็จะตอบครูว่าขอบคุณค่ะคุณครู แล้วเสร็จแล้วพอครูเขียนบนกระดานเสร็จปุ๊บนะคะ สถานการณ์แบบไหนคะ situation นะคะ สถานการณ์นั้นครูก็จะบอกว่าฟังฉันพูดนะคะ ฟังคุณครูพูดสิคะ เสร็จแล้วนักเรียนคะ พูดตามครูนะคะ อ่านตามครูนะคะ เขียนตามครูนะคะ เงียบสิคะ เข้าใจไหมคะ นี่คือพื้นฐานนะคะ ที่คนจีนนั้นเป็นไงคะ สอนเด็กเรามาตลอดนะคะ แต่เราไม่รู้เลยว่าเขาพูดอะไร นี่แหละค่ะ ครูมิ้นมาเปิดเผยความลับนะคะ ให้นักเรียนได้รู้ว่านี่แหละค่ะ เขาพูดอะไรไปบ้างนะคะ นักเรียนจะได้แปลออกนะคะเผื่ออนาคตนักเรียนไปเรียนอินเตอร์ นักเรียนอาจจะไปเรียนที่ต่างประเทศ หรือว่านักเรียนไปเจอคนจีน นักเรียนสามารถที่จะฟังเขาออกได้ว่าวิเขาพูดว่าอะไรตรงปุตรงเข้าใจไหมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเราคุยเล่นกับเพื่อนได้ไหมคะ ในชีวิตประจำวันของเรา คุยเล่นกับบิดามารดาพ่อแม่ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา คุณปู่ย่าตายายได้ไหมคะ ได้ค่ะนะคะ ฝึกพูดหน้ากระจกครูขอละ สิบ คะแนน หน้าที่หนึ่ง ต่อไปหน้าที่สองอีก สิบ คะแนน หนูฝึกล่วงหน้าได้เลยไหมลูก ได้ค่ะ อ่ะ นะคะ ข้อที่สองนะคะ ปู้ตง ไม่เข้าใจ นะคะ หรือว่า จูโซ จูโซนะคะ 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 แปลว่าเอ่อไม่เข้าใจค่ะ ยกมือขึ้นสิคะอ่ะ จูโซยกมือขึ้นค่ะ ปูตง จูโซอ่ะไม่เข้าใจยกมือขึ้นนะคะ คือครูมิ้นอาจจะต้องพูดกับเด็กไม่ใช่คะ ไม่ใช่เด็กพูดกับครูมิ้นนะคะ ปูตง จูโซอ่ะ จีโซ 举手ค่ะ 举手นะคะ ก็คือยกมือขึ้นได้นะคะ ใครไม่เข้าใจนะคะ คือยกมือขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวเราจะเรียนกันสัปดาห์ถัดไป ครูก็ฝากไว้ตารางที่หนึ่ง สิบ คะแนนนะคะทำให้เสร็จก่อนชิ้นที่หนึ่งให้ครูดูนะคะ เป็นผลงานภายในวันที่ สิบห้า นะคะ十五号นะคะ十一月นะคะ เทอมนี้ใครเสียเราเปิดเทอมมาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆด้วย แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ นะคะ เราทำเรื่องที่มันยากให้มันเป็นเรื่องง่ายปอกกล้วยเข้าปากนะคะ banana banana เสียงเจียวเสียงเจียวเสียงเจียวแปลว่ากล้วยนะคะ โอเคไหมนะ นี่อ่ะ หนูก็ฝึกอ่านทุกวันครอปหน้าจอไว้เลยนะคะ มีพินอินแล้วอ่านได้ไหมได้ค่ะ อันไหนเปิดฟัง จำไม่ได้ เปิดฟังใหม่ replay ใหม่อีกครั้ง again and again อีหัวนะคะอ่าแปลว่าอะไรคะใจซัวอีเปียนพูดอีกครั้งนะคะใจซัวอีเปียนพูดอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง เราจะชำนาญและเราจะเก่งไปเองค่ะ นี่คือเคล็ดลับ นะคะครูมินบอกเลยตรงนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮาวินเนาะ บ๊ายบาย